วันนี้นะครับ Ford Everest นะครับก็เข้ามาปรึกษาเรานะครับ ไฟหน้าของเดิมเนี่ยดับไปหนึ่งข้างนะครับผม นี่ตัวนี้เลยนะครับฝั่งขวาดับสนิทเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์โรงงานนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับ นี่ฝั่งซ้ายติดนะครับ ก็มาปรึกษาเราก็จบตัวนี้เลยนะครับ GPNE นะครับ GP70 นะครับ ตัวนี้ประกัน 5 ปียาวๆเลยนะครับ ไฟสูงไฟต่ำเข้มนะครับผมแล้วตอนนี้ไฟสูงเป็น Strong Laser นะครับ นี่เลยนะครับผมใช้ยาวๆนะครับ ประกัน 5 ปีเลยนะครับผม
Let's go.
สวัสดีครับ อยู่ผู้ใหญ่หนึ่งแล้วครับ ก็มาส่งงานนะครับเจ้า Ford Everest นะครับคันนี้ก็ปี 18 นะ ก็มาติดตั้งนะครับไฟหน้า GPNE GP70 ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้รับประกัน 5 ปีนะครับ ไฟสูงเป็นเลเซอร์นะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับ ผมติดตั้งเข้าเชฟเดิมแบบนี้นะครับ กับ Ford Everest นะครับผมนี่เลยนะครับ ไฟต่ำครับ นี่เลยนะครับ ผมมาแสงที่บอร์ดนะก็ชัดเจนเลยนะ ก็คือข้างล่างเนี่ยจับถนนนะครับ สว่างมากๆนะครับ ข้างล่างข้างบนเนี่ยมืดนะครับ ก็คือฟุ้งมานิดเดียวนะครับ ไฟสูงครับ นี่เลยไฟสูงเป็น Strong นะครับสองลูกแบบนี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราเอาบอร์ดออกดูนะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนไฟสูงครับ เปลี่ยนไฟต่ำครับ ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ นี่เห็นไหมทะลุทะลวงแล้วใช้งานยาวๆนะครับเปลี่ยนไฟสูงเลยครับ นี่เลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ไฟหน้าไม่สว่างเนาะอยากจะอัพนะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นนะครับมีทั้งหลอด LED หลอดโปรเจคเตอร์นะครับ หรือว่าโปรเจคเตอร์เลเซอร์ก็มีนะครับผมส่วนงานอื่นก็มีงานสเกิร์ตรอบคันนะครับเฟลิปแปลงโฉมต่างๆเนาะงานเครื่องเสียงงานจอ Android นะครับงานออฟโรดนะครับงานประดับยนต์อีกมากมายนะครับ ก็มาติดต่อเราได้อยู่หลังธกสนางแลนะครับถ้าไม่สะดวกติดต่อทางแลเฟซบุ๊ก TikTok เลยนะครับสวัสดีครับ